เรียนรู้ที่จะอยู่อย่างมีคุณค่า เรามาฟังการแบ่งปันของคู่อุปถัมภ์อัครทูต อาจารย์นิรุตและอาจารย์สมบัติจันก้อนผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ยาวนาน และเป็นผู้ที่ก่อตั้งตามมหาบัญชาคริสตจักรร่วมนิมิต เรามาฟังการแบ่งปัน เรียนรู้จากข้อคิด จงเรียนรู้สม่ำอย่างสม่ำเสมอ เรียนรู้อย่างต่อเนื่องไม่มีวันสิ้นสุด พระธรรมกิจการบท ยี่สิบสอง ข้อ สาม ข้าพเจ้าเป็นยิว เกิดในเมืองทาซัส แคว้นซีริเซีย แต่ได้เติบโตขึ้นในเมืองนี้ และได้เล่าเรียนกับท่านอาจารย์กามาริเอล ตามธรรมบัญญัติของบรรพบุรุษของเราโดยถี่ถ้วนทุกประการ จึงมีใจร้อนรนในการปฏิบัติพระเจ้า เหมือนอย่างท่านทั้งหลายทุกวันนี้ เปาโลเป็นประโยชน์มาก ทำประโยชน์ได้มาก เพราะท่านเป็นคนที่เรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ และเรียนรู้จากอาจารย์ที่ดีที่สุดก็คือพระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์พระผู้ช่วยรอดทรงนำเราอยู่เสมอ สถิตอยู่ในเรา ครับการเรียนรู้ให้มากไว้ ไม่เสียหายมีแต่ได้กับได้ นกไม่มีขน ขนไม่มีความรู้ บินสู่ที่สูงไม่ได้ ความรู้นำเราสู่ที่สูงได้ จากพระธรรมสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อเจ็ด ความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดของความรู้ คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอน จากพระธรรมสุภาษิตบทที่สองข้อที่หก เพราะพระเจ้าประทานปัญญา ความรู้และความเข้าใจมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดของความรู้ พระเจ้าจะทรงประทานความรู้และความเข้าใจแก่เราผ่านพระวจนะของพระองค์ จากพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สองข้อสิบสี่ คนมีสติปัญญามีตาอยู่ในสมอง แต่คนเขาเดินในความมืด ผู้รู้มองเห็นทางออกมากกว่าผู้ไม่รู้ ลักษณะของผู้รู้ก็คือ ผู้ที่ไม่รอให้ปัญหามาจ่อคอหอยแล้วค่อยแก้ เขาจะมองเห็นล่วงหน้า เห็นว่าปัญหาจะเกิดจากอะไรบ้าง และเขาจะหาทางออกได้ง่ายกว่าผู้ไม่รู้เสมอ จากพระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดข้อยี่สิบห้าข้อยี่สิบหก กำลังและความสง่าผ่าเผยเป็นอาภรณ์ของเธอ เธอหัวเราะให้แก่เหตุการณ์ที่จะมาถึง เธออ้าปากกล่าวด้วยปัญญา และคำสอนเจือความเอ็นดูอยู่ที่ลิ้นของเธอ ปัญญาทำให้เราหัวเราะกับเหตุการณ์ในอนาคตได้ เพราะเราเตรียมตัวไว้พร้อมแล้ว การเรียนรู้ และการรู้เพียงมุมใดมุมหนึ่งของโลก ไม่ใช่การเรียนรู้ที่กว้างขวาง จากหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบสอง เพราะว่าเวลานี้เราเห็นสลัวสลัวเหมือนอยู่ในกระจก เหมือนที่เรามองดูกระจกในทุกวัน แต่ในเวลานั้นจะเห็นแบบหน้าต่อหน้า เวลานี้ข้าพเจ้ารู้เพียงบางส่วน แต่เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ ทรงรู้จักข้าพเจ้า เพราะว่าเวลานี้เราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจก แต่ในเวลานั้นจะเห็นแบบหน้าต่อหน้า เวลานี้ข้าพเจ้ารู้เพียงบางส่วน แต่เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้า ความรู้ที่เรามีเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น เรายังรู้ไม่หมด เรายังไม่รู้ทุกอย่าง ดังนั้นต้องเปิดกว้างในการเรียนรู้ ผู้ชนะทั้งปวงจะไม่จำกัด วงสิ่งที่ต้องรู้ จากพระธรรมโรมบทที่แปดข้อสามสิบเจ็ด แต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้ เรามีชัยเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ได้ทรงรักเราทั้งหลาย เราจะผ่านพ้นเหตุการณ์ทั้งปวงได้ ต้องมีความรู้ความเข้าใจอย่างกว้างขวาง เรียนรู้ที่จะใช้กุญแจที่เหมาะสมในการเปิดประตูบานต่างๆ บ่อยครั้งประตูบานต่างๆล็อกอยู่ตรงหน้า ขวางไม่ให้ชีวิตของเรามีคุณค่าหรือทำประโยชน์ เราต้องเรียนรู้ในการที่จะใช้กุญแจที่เหมาะสมในการเปิดประตูบานต่างๆนั้น ไขไปสู่ความสำเร็จในการทำดีมีคุณค่าและมีประโยชน์ ทุกประตู ทุกปัญหามีกุญแจที่เหมาะสม เพียงแต่เราต้องรู้ว่าประตูบานไหนควรใช้กุญแจดอกไหน หนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อสิบเก้าถึงยี่สิบสอง เพราะถึงแม้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ในบังคับของผู้ใด ข้าพเจ้าก็ยอมยังยอมตัวเป็นทาสรับใช้คนทั้งปวง เพื่อจะได้ชนะใจคนมากยิ่งขึ้น ต่อพวกยิวข้าพเจ้าก็เป็นยิว เพื่อจะได้พวกยิว ต่อพวกที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนคนอยู่ใต้ธรรมบัญญัติ แต่ตัวข้าพเจ้ามิได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ เพื่อจะได้คนที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัตินั้น ต่อคนที่อยู่นอกธรรมบัญญัติข้าพเจ้าก็จะเป็นคนนอกธรรมบัญญัติ เพื่อจะได้คนที่อยู่นอกธรรมบัญญัตินั้น แต่ข้าพเจ้ามิได้อยู่นอกธรรมบัญญัติของพระเจ้า อยู่ในพระบัญญัติของพระเจ้า แต่อยู่ใต้ พระบัญญัติแห่งพระคริสต์ ต่อคนอ่อนแอข้าพเจ้าก็เป็นคนอ่อนแอเพื่อจะได้คนอ่อนแอ ข้าพเจ้ายอมเป็นคนทุกชนิดต่อคนทั้งปวง เพื่อจะช่วยเขาให้รอด ได้บ้างโดยทุกวิถีทาง
Masih.
จะทำดี
Halo.
จะทำดี และ อาจจะไม่เหมือนกัน ต้องเข้าใจคน แต่คนแต่ละประเภทไม่เหมือนกัน จะรับใช้คนต้องเข้าใจคน เข้าใจทุกคนแต่แยกแยะความผิดถูกของคนได้